นักเรียนกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะยังอยู่ที่เรื่องของทศนิยมนะคะหัวข้อที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารระคนของทศนิยมค่ะเรามาทบทวนลำดับขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหากันก่อนนะคะซึ่งจะมีอยู่4ขั้นตอนขั้นที่1ก็คือการวิเคราะห์โจทย์หรือการทำความเข้าใจโจทย์ ขั้นที่2การวางแผนการแก้ปัญหาขั้นที่3การดําเนินการแก้ปัญหาหรือการแสดงวิธีทำและขั้นที่4ก็คือการตรวจคําตอบมาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารรักคนของทศนิยมกันค่ะโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารรักคนของทศนิยมกันนะครับ วันดาออมเงินได้450บาท75สตางค์วันดีออมเงินได้มากกว่า120 75สตางค์ถ้านำเงินของทั้งสองคนมาแบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันแต่ละส่วนเป็นเงินเท่าไรไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยนะครับทำความเข้าใจโจทย์กันนะครับ 1. โจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรการออมเงินและนำเงินมาแบ่งเป็นส่วนละเท่าๆกัน 2ใครออมเงินได้มากกว่าและมากกว่าเท่าไรวันดีออมเงินได้มากกว่า120บาท7จสตางค์ 3. ามโจท,ทามอะไรถ้านำเงินทั้งสองคนมาแบ่งเป็น3ส,ส่วนเท่าๆกันแต่ละส่วนเป็นเงินเท่าไรวางแผน 1. ห,หาว่าวันดีออมเงินได้เท่าไร450.75หบวก120.75ร่เเท่ากับเท่าไหร่ 2. เงินของทั้งสอ2คนรวมกันเป็นเท่าไร450.75บวกในวงเล็บ450.75บวก120.75เท่ากับเท่าไร 3. นำจำนวนเงินในข้อ2มาแบ่งเป็น3ส,ส่วนเท่าๆกันวงเล็บปีกกาเปิด450.75บวกวงเล็บเปิด450.75บวก120.75 วงเล็บปิดวงเล็บปิดกาปิดหารด้วย3ลงมือทำนะครับวันดาออมเงินได้450บาท75สตางค์วันดีออมเงินได้มากกว่าวันดา120บาท75สตางค์วันดีออมเงินได้450บาท75สตางค์บวก120บาท75สสตางค์เท่ากับ ห้าบาท50สตางค์วันดาและวันดีมีเงินรวมกันเท่ากับ450บาท75สตางค์บวก571บาท50สตางค์เท่ากับหน2่งพสิบงยี่าสตางค์นำเงินของสองคนมาแบ่งเป็น3ส,ส่วนเท่าๆกันแต่ละส่วนเป็นเงินห0 2 2บาท25สตางค์หาร3เท่ากับ340บาท75สสตางค์ดังนั้นตอบ แต่ละส่วนเป็นเงิน340บาท75สตางค์นะครับตัวอย่างโจทย์ปัญหานะคะก้อนหนัก5 1 8กิโลกรัมฟ้าหนักกว่าก้อน9กกิโลกรัมสอนหนักเป็นครึ่งหนึ่งของน้ำหนักของก้อนและฟ้ารวมกันสอนหนักเท่าไร่เรามาทำความเข้าใจกันโจทย์ปัญหากันก่อนนะคะ คำถามแรกให้นักเรียนดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้ในที่นี้นะคะโจทย์ก็กำหนดว่ากรเนี่ยหนัก51.8กิโลกรัมฟ้าหนักกว่ากรเก้กิโลกรัมสอนหนักเป็นครึ่งหนึ่งของน้ำหนักของกรและฟ้ารวมกันคำถามที่สองก็คือโจทย์ถามอะไรเราก็ดูว่าข้อนี้โจทย์ถามอะไรจากโจทย์ปัญหานะคะโจทย์ก็ถามว่าสอนหนักเท่าไร่ เมื่อเราทําความเข้าใจโจทย์แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการวางแผนการแก้ปัญหาค่ะซึ่งเราจะต้องมาดูว่าเราสามารถจะหาคําตอบได้อย่างไรขั้นตอนแรกนะคะให้หาน้ําหนักของฟ้าก่อนน้ําหนักของฟ้าก็คือเอาน้ําหนักของก้อนกับสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือฟ้าหนักกว่าก้อน9.4เอามาบวกกันก็จะได้51.8บกด้วย9.4 ขั้นตอนต่อไปก็คือหาน้ำหนักของก้อนและฟ้ารวมกันนะคะก็คือเอา51.8มาบวกกับ61.2 61.2ก็มาจากน้ำหนักของฟ้าขั้นตอนต่อไปนะคะนำน้ำหนักของกรอนและฟ้ารวมกันแล้วนำมาหารด้วย2น้ำหนักของก้อนและฟ้ารวมกันก็จะได้เท่ากับ1 1 3 0หารด้วย2 หลังจากวางแผนการแก้ปัญหาได้แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็มาดําเนินการแก้ปัญหาเลยค่ะก็คือการลงมือทําโดยการแสดงวิธีทำเราก็แสดงวิธีทาตามที่เราวางแผนไว้นะคะข้อนี้ก็จะได้คําตอบเท่ากับ56.5เราก็ตอบว่าซ้อนหนัก56.5กิโลกร,รมัม ซึ่งขั้นตอนของการแก้โจทย์ปัญหา4ขั้นตอนที่ครูได้พูดไปนะคะในที่นี้ครูก็จะทําให้ดูแค่3ขั้นตอนครูไม่ได้ทําขั้นตอนที่4ก็คือการตรวจสอบคําตอบให้นักเรียนดูนะคะแต่นักเรียนสามารถไปฝึกทําได้ด้วยตนเองนะคะตัวอย่างต่อไปนะคะส้มกิโลกรัมละ35.50บาท มังคุดกิโลกรัมละ42.75บาทมารีซื้อส้มและมังคุดเป็นเงิน320.25บาทถ้ามารีซื้อมังคุด5กิโลกรัมมารีซื้อส้มกี่กิโลกรัมขั้นตอนที่1ก็คือการวิเคราะห์โจทย์หรือทำความเข้าใจโจทย์นักเรียนก็ดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างแล้วโจทย์ถามหาอะไรจากนั้นเราก็มาวางแผนการแก้ปัญหานะคะ วางแผนแก้ปัญหาก็สามารถทําได้โดย1เราก็ต้องหาจํานวนเงินที่เราซื้อมังคุดมาก่อนโดยการนํา42.75ไปคูณกับ5กิโลกรัมหลังจากได้จํานวนเงินที่ซื้อมังคุดแล้วเราก็นำมาลบออกด้วยจำนวนเงินที่เขาซื้อส้มและมังคุดเพื่อต้องการหาจำนวนเงินที่ซื้อส้มอย่างเดียวเมื่อได้คำตอบแล้วก็ นำไปหาน้ำหนักของส้มที่ซื้อโดยการนำไปหารด้วยราคาของส้มนะคะเมื่อวางแผนแล้วเราก็มาลงมือทำโดยการแสดงวิธีทำข้อนี้นะคะก็แสดงวิธีทำตามขั้นตอนของการวางแผนได้เลยก็จะได้คำตอบเท่ากับ3ก็คือมารีซื้อส้ม3กิโลกรัมนั่นเองค่ะกิจกรรมหน้า100นะคะ ข้อ2องใหญ่ให้แสดงวิธีทำให้นักเรียนทำข้อ1ถึงข้อ3โดยไม่ต้องลอกโจทย์นะคะให้แสดงวิธีทำเหมือนที่ครูยกตัวอย่างให้ดูมาแล้วข้างต้นนะคะสำหรับวันนี้ครูฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหมค่ค่ะสวัสดีคะ่ะ